สวัสดีครับ กลับมาพบกับ The Rabbit กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอภินันท์อภิบาลศรีและน้อง
สวัสดีค่ะส้มจี๊ดค่ะ
อืม
Rabbit Girl ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน Rabbit Bar นั่นเอง
ครับ ก็ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ฟุตบอลไทยลีกนั้นพักให้กับทีมชาติ
ใช่ค่ะ
นะ
ตอนนี้ก็เหมือนกับว่านักกีฬาทีมชาติไปเก็บตัวกัน
อืม ทีมชาตินี่จะเตะวันที่ หก
หก ตุลาใช่ค่ะยู
ตุลาอ่าหกตุลาจะพบกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่ประเทศของเขาเลยไปเยือน
เออี อืม ใช่ค่ะ
นะครับและนัดที่สอง
ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด ตุลานะคะซึ่งจะไปเยือนกับอิรักนั่นเองค่ะก็
ครับ อ่า จะเตะ แต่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 
อยากให้ทุกคน
ไปเยือนอิรักเนี่ย แต่ไม่ได้เตะที่อิรักนะไปเตะที่อิหร่าน
อ่ะฮะ อ๋อแต่ไปเจอกับอิรัก
สนามเป็นกลางนะครับ ไปเตะที่อิหร่าน
แต่ไปเตะที่อิหร่าน
อ่า อ่า อย่างงง อย่างงง
ไม่งงค่ะ ไม่งง ไม่งง
อ่านะครับ แล้วก็ ก็ให้กำลังใจกับทีมชาติกันนะครับ แต่ช่วงนี้เราไปดูกันว่า The Rabbit ในสัปดาห์นี้จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับเห็นไฮไลท์กันแล้ว เทปนี้ต้องยอมรับว่าน่าสนใจนะ เพราะว่าทีมงานของเราเนี่ยไปเจาะเกาะติดเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรนับตั้งแต่เราเริ่มต้นเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ อืม
อืม
ตอนนี้เราอยู่มากี่ปีแล้วคะพี่
พูดถึงในไทยลีก เฉพาะในไทยลีกปีนี้ปีที่แปดแล้ว
อือฮึ โอ้ ปีที่แปดก็ยาวนานมากเลยนะคะ
อืม แต่คือสโมสรเนี่ยเรามี history ก่อนหน้านั้น
อ๋อ
คือทีมงานเนี่ยไปทำเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องประวัติของสโมสรมาฝากกันด้วยอ่า
อ่า พี่ปุ๊กพูดขนาดนี้แล้ว หนูว่าเราไปชมกันเลยดีกว่านะคะ
อืม
สำหรับเรื่องราวประวัติความเป็นมาของ บี จี เอฟ ซี ของเราค่ะ
ครับ
สโมสรบางกอกกล๊าส เอฟ ซี เป็นสโมสรฟุตบอลชั้นนำของเมืองไทย ที่มีแฟนคลับติดตามอย่างเหนียวแน่น การก่อตั้งสโมสรบางกอกกล๊าส เอฟ ซี เกือบหนึ่งทศวรรษ มีการเปลี่ยนแปลงมากมาย กว่าจะกลายเป็นทีมยักษ์ใหญ่ของฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีก ทีมบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ต้องผ่านบททดสอบที่หนักเลยทีเดียว
ตอนนั้นเนี่ยผมก็มีโอกาสเข้ามาเมื่อ สิบแปด สิบเก้า ปีที่แล้วเนี่ยเข้ามาอยู่ในองค์กรบางกอกกลาสก็เลย ตอนนั้นเขามีชมรมอยู่แล้วชมรม ฟุตบอลบางกอกกลาสอยู่แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยระยะเวลา สี่ห้า ปีหลังแล้วเราก็มีการพัฒนาตอนนั้นตอนนั้นที่คุยกันนะครับก็ผมกับคุณสุประสิทธิ์เนี่ยสองคนก็คิดว่าเอ๊ะ ถ้าเราไปเป็นสมาชิกของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้วก็เริ่มที่จะส่งทีมแข่งเข้าไปอยู่ใน ถ้วยพระราชทานประเภทงอก่อนแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเปิดคุณฉัตรชัยทีมชาติไทยเก่านะครับแล้วก็เป็นนักเตะเก่า สโมสรราชประชาเนี่ยเข้ามาเป็นผู้อำนวยการสโมสรเพื่อจะมาวางแผน ระยะยาวถึงจุดนั้นเราก็ทำสำเร็จขึ้นมาเรื่อยจนถ้วยคอ แต่ว่าช่วงก่อนแข่งถ้วยขอเนี่ยแหละนะครับที่ปี สองพันเก้า เนี่ย เผอิญทาง ธนาคารกรุงไทยนะครับปี สองพันเก้า จะยุบทีมตอนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ถือโอกาสเข้าไปคุยกับทางด้าน ธนาคารกรุงไทย นะครับซึ่งก็ได้ ได้ผลสรุปค่อนข้างเร็วมากสองอาทิตย์เราทำ business plan ออกไปให้ดู นะครับแล้วก็ทางกรุงไทยเองก็เลยโอนสิทธิ์มาให้เรา นะครับแล้วก็นั่นคือ จุดเริ่มต้นของสโมสรบางกอกกลาสที่อยู่ในเวทีไทยลีกครับ
หลังจากกลายมาเป็นบางกอกกล๊าส เอฟ ซี อย่างเต็มตัว ท่านผู้ชมก็คงจะทราบกันดีครับ ว่าทีมนี้มีจุดเด่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ประจำทีม ที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปกระต่าย หรือแม้กระทั่งภาพลักษณ์สโมสรที่ดูอินเตอร์ ไม่ต่างกับทีมสโมสรฟุตบอลจากยุโรป และที่ขาดไม่ได้คือสีสันจากสาวๆและบิดเกิร์ล
เราพยายามดูว่า มันจะต้องมีสัตว์ประเภทหนึ่งนะครับที่ที่ที่สังกัดกับ สโมสรฟุตบอลโดยส่วนใหญ่แล้วทั่วทั่วโลกเนี่ยก็จะเห็นว่าจะโดยมากก็จะเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับส่วนในเรื่องของกระต่ายเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มาจากปีที่ผมเกิดแล้วกันง่ายที่สุดนะครับก็เลยเอามาเป็นตัวกระต่าย โลโก้เองก็เป็นโลโก้ที่แปลก ครับ shape มันก็หลักๆแล้วมันเป็นหกแฉกนะครับซึ่งมันไม่เหมือนชาวบ้านเขา นะครับและอย่างที่บอกก็คือ เราก็เลยพยายามที่จะทำให้มันดูเหมือนเป็น shield ที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงสีก็เช่นเดียวกันสีเนี่ยเรามองเป็นเหมือนสีเปลวไฟที่ ออกมาจากเทียนมากกว่านะครับก็จะมีเปลวข้างนอกแล้วก็เปลวในเรามองว่าสีแดงกับสี เหลืองเนี่ยมันทำให้ร้อนแรงนะครับ บวกกับกระต่ายที่วิ่งเร็ว flexible อะไรพวกนี้มันยิ่งทำให้ให้ให้เราดู มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
ทุกคนเนี่ยมาคุยเหมือนกันว่าเฮ้ยเราต้องการสร้างภาพลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับก็ดีเป็นสโมสรก็ดีให้มีความรู้สึกทันสมัย เราก็มีความคิดว่าเฮ้ยมันมันควรจะมีเขาเรียกว่าจัดอะไรให้มันแปลกใหม่ไป ก็มีพิตต้งพิตตี้มีพนักงานสาวของเราไปยืนไปช่วยนะครับ มีการเดินแฟชั่นต้องเป็นทีมแรกเลยที่เรียกว่าเป็นเดินแฟชั่น เพราะฉะนั้นทุกอย่างทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันทำให้ ให้ให้การเปิดตัวของเรามันดูดี เพราะฉะนั้นมันรวมถึง image ของสโมสรที่มันดูเออเราเราทำอะไรทันสมัยใหม่กว่าชาวบ้านเขาเพราะเราทำก่อนนะครับก็ชิงความได้เปรียบ ผมจำได้เลยว่า หลังจากที่เราเปิดตัวไปเนี่ยก็ เราก็ใช้พนักงานของเราเนี่ยนะครับมาเป็นคนเขาเรียกว่าลงทะเบียนหน้างาน ไปนั่งกันทำงานที่สนาม ปรากฏว่าช่างภาพก็ไปโคส ภาพของสาวๆเหล่านี้น้องๆเหล่านี้ที่ทำงานอยู่ อยู่ที่บางกอกกลาสฝ่ายการตลาด ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมช่างภาพเขาให้ความสนใจกับผู้หญิงนั้นเราก็เลยคิดว่าอืมถ้าเราจัดสาวๆเหล่านี้น้องๆเนี่ยซึ่งเดิมเนี่ยคือพนักงานของบริษัททั้งหมดเลยและ Big Girl รุ่นแรกๆเนี่ย เอามาทำให้มันกลายเป็นมัสคอตที่เดินได้ซะ ก็ได้รับความสนใจน่าจะได้รับความสนใจ แต่ว่ารูปลักษณ์ของการเป็น sport girl เนี่ยก็ยังคงอยู่ แล้วก็ยังได้รับการกล่าวขานจนปัจจุบัน
จากจุดเริ่มต้นสู่การก้าวขึ้นเป็นยอดทีมของฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกทั้งหมดนี้คือปฐมบทของสโมสรฟุตบอลบางกอกกล๊าส เอฟ ซี สัปดาห์หน้าเรามาดูรังเหย้าของทีมบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ที่มีความสวยงามและทันสมัยติดอันดับต้นๆของไทยลีกสนามลีโอสเตเดียม
เทปนี้นี่ถือว่าเป็น begin นะเป็นจุดเริ่มต้น
อ๋อจุดเริ่มต้นของ
อ่าเรามีเรามีอีกหลายตอนเลยทีเดียวถือว่าถือเป็นซีรีส์ที่ทีมงานเรานำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าบางกอกกล๊าสมีจุดเริ่มต้นจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างไร
อ๋อ
อืม
อ๋อ ก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็คิดว่าหลังจากนี้นะคะสโมสรของเราก็จะพัฒนาให้ดียิ่งๆขึ้นไปค่ะ
ใช่
ก็อยากให้แฟนบอลทุกคนนะคะเป็นกำลังใจนะคะให้กับสโมสรของเรานะคะในการพัฒนาก้าวเดินต่อไปนะนั่นเองค่ะ
ครับ อืม ครับผมก็เป็นกำลังใจกันต่อนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ามีทีเด็ดมาฝากคนนี้ไม่ธรรมดา
ค่ะ
อืม
เบรกหน้าค่ะ
เอางี้นะฮะย้อนไปเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืมครับ
พี่บอยเนี่ยอยู่ในชุดที่แบบ บี จี ที่แบบแข็งที่สุดแล้วแบบเป็นตัวจริงตลอดความรู้สึกเป็นไงบ้างพี่รับได้ไหมตอนตอนที่ เหมือนกับเราไม่ได้เป็นสิบเอ็ดตัวผู้เล่นตัวจริงแฟนบอลไม่ได้คาดหวังกับเราแล้วอะไรเงี้ยอันนี้เป็นคำถามที่น้องชายถามเหมือนถามพี่ชายแล้วกันฤดูกาลหน้ายังอยู่ไหม
อืม อืม ครับ
ครับมาถึงช่วงที่สองของ The Rabbit นะครับช่วงนี้น่าสนใจทีเดียว
มีอะไรคะ
คุณนนท์ คุณนนท์บางรัก
คุณนนท์โอ้โหได้ยินชื่อคุณนนท์นี่ก็
ทำไมฮะ
ต้องบอกก่อนเลยมันน่าสนใจอยู่แล้ว
ชื่อนี้ไม่ ชื่อนี้ไม่ธรรมดาใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะอืมพี่นนท์เขาจะมีอะไรมาฝากเราคะ
มีทีเด็ด <laughs> ทีเด็ดตรงไหน เห็นบอกว่าเทปนี้พาไปพบกับนักฟุตบอลจอมเก๋าคนหนึ่ง
เก๋าเก๋าแค่ไหนกัน
เก๋า เก๋าเก๋าแบบเก๋าไม่ธรรมดาปลาเก๋าเลยทีเดียว
ปลาเก๋าเลยทีเดียวอ่ะอยากรู้แล้วค่ะอยากรู้แล้วเป็นใคร
เก๋าเก๋าภาษาจีนไม่ได้เดี๋ยวโดนด่า อยากรู้แล้วเป็นใครอ่าไปพบกับคุณนนท์บางรักกันครับ
ใช่
วันนี้นะครับผมอยู่กับนักเตะประสบการณ์สูงนะฮะของทีมบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ของเรานะฮะเป็นใครไปไม่ได้นะฮะนั่งอยู่ข้างผมแล้วก็หล่อมากๆด้วยนะฮะสวัสดีครับลุงบอยครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผมสวัสดี แหม
อ่ะแนะนำตัวหน่อยพี่บอย
อ่าสวัสดีครับผมบอยศุภชัยคมศิลป์ครับ
นะ
สิบเจ็ด บี จี เอฟ ซี ครับผม
โอ้โห สิบเจ็ดนี่คือเบอร์ใช่ไหม
อ่าใช่ครับคงไม่ใช่อายุครับผมครับ
ไม่ใช่อายุนะ นะฮะเอางี้นะก่อนก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนะวันนี้เราอยู่กันที่ Rabbit Bar and Restaurant
ครับ
นะฮะบรรยากาศร้านเป็นไงพี่เปลี่ยนไปเยอะไหม
ร้านอยู่ตรงไหนนะครับ
<laughs> ร้านนะอยู่เอ่อสนามลีโอสเตเดียมแล้วกัน
อ๋อโอเคครับผม
นะฮะคลองคลองสี่
อ่าครับผม
ใช่ไหมมาบ่อยหรือเปล่าครับ
มาทุกวันครับ
มาทุกวัน <laughs> ผมไม่เห็นคุณเลยนะ
<laughs> มามาทุกมาทุกวันครับ
มาทุกวันนะ
อ่ามาสนามครับเอ่อแต่ว่ามามาที่ร้านนี่ก็บางครั้งบางคราวแต่ว่า
ครับ
คือถ้าถ้าแฟนถ้าแฟนหรือลูกมาก็จะมาร้านนี้แหละครับ
อืม ครับ ก็จะมาร้านนี้นะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ย
ครับผมบรรยากาศดีอาหารอร่อยครับผม
โอ้โหนะโปรโมทซะด้วย
ครับ
นะฮะวันนี้นะเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับพี่บอยนะครับถึงทุกๆเรื่องเลย
ครับ
ก่อนอื่นเลยนะพูดถึงเรื่องของตอนนี้พี่บอยกลับมาเล่นค่อนข้างจะ
ครับ
เริ่มจะเล่นสม่ำเสมอแล้ว
ครับ
นะเป็นไงบ้างฮะช่วงนี้สภาพร่างกาย
คือสภาพร่างกายก็เตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วคือไอการกลับมาเล่นนี่ที่จริงเหมือนกับเป็น มันอุบิเหตุมากกว่าไอ้นัดแรกที่ที่กลับมาเล่นนะครับ
อืม ครับ
คือพอดีเล็กอ่าอภิวิทย์ผู้เล็กเขา
อือฮึ
วอร์มอยู่แล้วเขาเจ็บคือพี่ยังไม่ได้ไม่ไม่ได้พร้อมไม่ได้เตรียมตัวเลยคือตัวสำรองก็รู้
เจ็บ อ่าฮะ
warm up นิดหน่อยแล้วก็ไปเล่นลิงแล้วก็
อือฮึ
จะเดินเข้ามาซุ้มแล้วเอ้ยอยู่ๆเล็กเขาปึด
ครับ เจ็บขึ้นมา
อ่านะ
เราไป
ก็
ตัดขาเขาหรือเปล่าเอาจริง
คือเราก็ไม่รู้ คือจังหวะนั้นก็ถึงอายุแค่นี้ก็พอหันไปมอง เฮ้ย เอาแล้วดิงานมาแล้วอะไรเงี้ย
อ่าฮะ ครับ
ก็ ก็พยายามทำให้ดีครับ
อือฮึ
เพราะว่าเอ่อคือบางคนเห็นด้วยอายุประสบการณ์อะไรเงี้ยคือถ้าเล่นมันต้องได้เลย
ครับ อือฮึ อือฮึ
เออแต่แต่ที่จริงมันก็ต้องมีเคาะสนิมกันบ้างแต่ก็นั่นแหละครับพยายามปรับปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมเพราะว่าเอาจริงๆคือตัวสำรองกับตัวจริงเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันบ่อย
อะฮะ ครับ อือฮึ
ถึงเราอยู่ทีมเดียวกันก็จริงแต่เวลาซ้อมเราก็อยู่ทีมตรงข้าม
ครับ ก็คือแยกกัน
อ่าใช่
นะฮะ
นั่นแหละก็
เอางี้ ผม ผมไม่ได้พูดแก้ตัวให้พี่บอยนะ
ครับ
ผมดูในหลายๆแมตช์ที่พี่บอยลงนะ ถือว่า
ครับ
ผมว่าก็ ก็ ก็ถือว่าสอบผ่าน
อืม
นะฮะ
คืออย่างหนึ่งคือพยายามรักษาสภาพร่างกายให้มันพร้อมตลอดเวลามากกว่าเพราะว่าคือเราไม่รู้ว่าโอกาสเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่
อือฮึ ครับ อือฮึ
เออแล้วด้วยอายุที่เรามากขึ้นเนี่ย
ครับ
คือพยายามจะทำให้ร่างกายมันพร้อมคือไม่อยากให้เป็นแบบอุปสรรคทางด้านด้านด้วยวัยด้วยร่างกายอะไรเงี้ยคือถ้าเราเล่นไม่ได้ด้วยด้วยด้วยวิธีการเล่นหรือว่าอะไรอย่างนี้โดยที่เราไม่สามารถทำตามที่โค้ชบอกอะไรเงี้ยโอเคยังพอเข้าใจได้แต่ถ้าร่างกายเราไม่พร้อมคือนักกีฬามันไม่ได้ไง
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
อ่า
เอางี้นะฮะ ย้อนไปเมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้ว
ห้าปีพอนะ
ถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืมครับ
พี่บอยเนี่ยอยู่ในชุดที่แบบ บี จี ที่แบบแข็งที่สุดแล้วแบบเป็นตัวจริงตลอด พอมาวันนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป
ครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างพี่ รับได้ไหมตอน ตอนที่เหมือนกับเราไม่ได้เป็น สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นตัวจริงแฟนบอลไม่ได้คาดหวังกับเราแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
คือพี่พยายามทำให้มันเหมือนเดิมในทุกๆวันมากกว่าคือเลือกจะเล่นจะใช้อะไรเงี้ยเป็นเป็นสิทธิ์ของโค้ช
อือฮึ ครับ
คือเราจะบอกว่าพี่ครับผมขอลงครับอะไรเงี้ยมันมันไม่ได้คือ
อืมไม่ได้ไม่ได้
คือคือคืออยากเล่นไหมอยากเออแต่ว่าคนเราบางทีมันเราเราไม่รู้ว่าวันนี้เราเล่นดีเราเล่นไม่ดีอาทิตย์นี้เราซ้อมดีหรือไม่ดีระหว่างอาทิตย์เขาอาจจะแพลนว่าเจอทีมนี้
<laughs> ครับ อือฮึอือฮึ ครับ
เขาจะใช้คนนี้อะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่อันนี้เป็นเป็นหน้าที่ของโค้ชที่เขาจะเป็นคนเลือกอ่าครับผมแต่เราก็นะก็เหมือนเดิมพยายามเตรียมตัวฝึกซ้อมให้มันพร้อมอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ครับ อือฮึ โค้ชวิทมาเป็นไงครับพี่
วิทมา
ล่าสุด
คือโค้ชหนึ่งคือเป็นโค้ชที่มีจิตวิทยาดี
อือฮึ
ครับผมแล้วก็ friendly
ครับ
แล้วก็มีโค้ชคนนี้แล้วรู้สึกเหมือนด้วยทีมงานด้วยเหมือนเหมือนทีมเราเหมือนเป็นทีมต่างประเทศอะ
อืม ครับ
เอ่อในแบบระบบที่มันมีเหมือนผู้จัดการทีมผู้ช่วยโค้ชอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่ามันเออชัดเจนมากกว่าคือเมื่อก่อนถ้ามีโค้ชคนเดียวเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
โค้ชเขาจะคุมทุกอย่างในการฝึกซ้อมทุกอย่างเลยอย่างนี้เขามีผู้ช่วยโค้ชมีโคโค่ที่เป็นผู้ช่วยโค้ชผู้ช่วยโค้ชก็จะทำหน้าที่เวลาฝึกซ้อมเนี่ยก็ออกแบบการฝึกซ้อมหรือว่า
ครับ อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ผู้จัดการทีมก็คือวิทมันนี่ออกจะแนวคล้ายๆผู้จัดการทีม
อือฮึ
ก็ดูดูภาพรวมแล้วก็มองคอยสังเกตคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยแล้วก็มีข้อเสียอะไรเขาก็จะบอกตรงนั้นเลยอะไรเงี้ย
อือฮึ ครับ
ก็ก็ปรึกษากันเหมือนกับว่าโค้ชคุมทีมนี้ไอ้ผู้ช่วยคุมทีมหนึ่งอะไรเงี้ยก็พยายามทำงานร่วมกันก็สนุกดีครับ
ครับ โอ้โฮ นะ ฟังจากพี่บอยเล่านะ เหมือนกับว่าตอนนี้
ครับ
บี จี กำลังจะไปสู่ความเป็นสากลมากขึ้น
อ่าก็ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่า
ใช่ไหม อือฮึ
เราเราสัมผัสได้ด้วยตัวเอง
ครับ
อ่าประมาณนั้น
อือฮึ
ครับ
แล้วในเรื่องของไลฟ์สไตล์ส่วนตัวครับพี่บอย
ครับ
พี่บอยนี่โทษทีฮะ วันๆนี่ทำอะไรบ้างตอนนี้มีลูกแล้ว
วันวัน ครับ
นะฮะ
ครับ
น้อง
ของขวัญครับผม
ของขวัญเป็นไงบ้างอ่าเล่าถึงเรื่อง
เคยเห็นกันไหม
ผมนี่เห็นประจำ
อ๋อ
นะฮะแต่ไม่รู้ว่า แต่ไม่รู้ว่าใช่น้องของขวัญหรือเปล่า
เอ้า <laughs> น้องของขวัญที่จริงของขวัญเคยมาสโมสรเนี่ยมาดูบอลสองครั้งเอง
อ่า สองครั้ง
อ่าครั้งแรกเจอชัยนาท
อือฮึ
ปีที่แล้วครับชนะ
อือฮึ ครับ
ครั้งที่สองก็มาเจอชลบุรีที่ที่เล่นปีนี้เสมอ
เสมอ อือฮึ
ก็เสียดายน่าชนะเนาะ
ครับ
เออถ้าชนะจะให้มาทุกนัดเลย
<laughs> นะ
<laughs> อ่า
วันว่างๆยังไงฮะ เลี้ยงลูก
คือที่จริงก็เลี้ยงกันเองครับกับแฟนนะครับก็ตื่นของขวัญตื่นเราก็ตื่น
ทำอะไรบ้าง ครับ อือฮึ
ของขวัญนอนเราก็นอนอืมมีแค่นี้แหละ
อืม ง่ายดี
คือของขวัญตื่นก็หกโมงครึ่งประมาณนี้พี่ก็ตื่นก็คุณแม่เขาก็ทำกับข้าว
อือฮึ อือฮึ
พี่ก็พาของขวัญอาบน้ำ
ครับ
เอ่อส่วนมากจะเป็นแบบนี้แล้วก็พอแม่เขาทำกับข้าวเสร็จเขาก็มาอาบน้ำเตรียมไปทำงานพี่ก็พาของขวัญไปกินข้าวเอ่อแต่ตอนืนี้ของขวัญไปเข้าเป็นเหมือนแบบ
อือฮึ อ ม
academy เป็นเหมือนกับเตรียมอนุบาลนะครับ
อือฮึ เตรียมที่จะเข้าเรียนอนุบาล
อ่าใช่ ใช่ครับก็มีคุณครูดูแล
นะฮะ อืมแล้วไปเที่ยวไหนบ้างพี่บอย
อ่า
ช่วงนี้เป็น Family Man เต็มตัวแล้ว
ช่วงนี้ก็ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยไป
อือฮึ
พี่โรงเรียนภาษาไว้ตอนกลางวันนะครับ
เอาไปเรียนภาษาเพิ่ม
อ่าใช่
อือฮึ
ก็ก็นั่นแหละวันทุกวันอังคารถึงพฤหัส
อือฮึ
อ่าแล้วก็ตอนตอนเย็นก็ตอนบ่ายๆก็ออกทานข้าวกินกาแฟมั่งอะไรเงี้ยแล้วก็มาสนามบอลครับก็กิจวัตรประจำวันก็ประมาณนี้อืมครับ
อือฮึ ประมาณนี้ การเรียนภาษาเพิ่มเนี่ย มันเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอาชีพต่อไปของ
ครับ
ของ ของพี่บอยป่ะ
ก็ประมาณนั้นคือตอนตอนนี้มัน
เกี่ยวใช่ไหม อืม
ก็เรียกว่าอะไรเรามีโค้ชต่างชาติเรามีสตาฟทีมงานต่างชาติอะไรเงี้ยก็ก็พยายามสื่อสารกับเขาให้ได้อะไรเงี้ย
อือฮึ อือฮึ ให้มันดีขึ้น
ใช่ครับไม่ใช่เขาพูดมาปุ๊บคิดเป็นนาทีหนึ่งกว่าจะตอบอะไรเงี้ยก็
ไม่ได้นะ
อืม
สุดท้ายพี่บอยฝากอะไรถึงแฟนบอลหน่อยตอนนี้
ครับ ครับผมก็ฝากถึงแฟนบอลนะครับก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของท้ายฤดูกาลแล้ว
ครับ
ทีมงานแล้วก็นักฟุตบอลทุกคนเนี่ยทำงานหนักฝนตกก็ซ้อมไม่หยุด
อือฮึ
ก็พยายามทำผลงานให้ดีเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีรอยยิ้มในทุกๆเกมหลังเกมอะไรเงี้ยก็หวังว่าเราจะมีความสุขและมีรอยยิ้มได้ยินเสียงเฮร้องเพลงเสียงดังๆตอนเลิกกันทุกนัดนะครับผม
อือฮึ อือฮึ อันนี้เป็นคำถามที่น้องชายถามเหมือนถามพี่ชายแล้วกันฤดูกาลหน้ายังอยู่ไหม
ครับ เอออันนี้แล้วแต่ผู้ใหญ่
คือ
คือคือพี่เนี่ย สัญญาพี่ปีต่อปี
อ่าฮะ
เออแล้วก็แต่ว่าพี่เป็นพนักงานของบางกอกกลาสด้วยแล้วก็คือถ้าผู้ใหญ่เห็นว่า
อื ม ยังไหวอยู่
เรายังไหวก็โอเคคือเอาจริงๆก็อยากแขวนสตั๊ดกับที่นี่แหละ
อือฮึ
คือถ้าให้ไปเล่นทีมอื่นนี่ก็คงไม่ไปแล้วเออ
โหนะ
เอาจริงๆคือไม่ไปเลยนะ
อ่าอ่านี่คือจากใจเลยนะ
อ่า ฝากด้วยนะครับผมไม่ไปนะ <laughs> ครับผม
<laughs> อ่ะวันนี้นะขอบคุณพี่บอยมากนะครับมาร่วมพูดคุยกับเราหลายๆคนก็คงจะรู้จักพี่บอยมากขึ้นแล้วแหละผมว่านะบางคนอาจจะเป็นแฟนพันธุ์ใหม่แล้วไง
ครับ ครับผม ครับผมอ่าใช่ครับ
เวอร์ชั่นใหม่แล้วไง นะฮะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่บอยมากๆครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นคุณนนท์บางรักทีไรแล้วแหม่
ใจสั่นอะเห็นพี่นนท์มา
คืนเครงอ้าวเหรอใจสั่นขนาดนั้นเลย
อืม ใช่
อย่างนี้คุณนนท์คุณนนท์บางรักได้ยิน
ตื่น ตื่นเต้นไม่ได้เจอพี่นนท์นานแล้วค่ะ
ทางนั้นเดี๋ยวต้องจัดให้แล้วล่ะต้องจัดให้แล้ว
ใช่ อ่าดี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 อยากเจอเขาเหมือนกันพี่นนท์มาเจอกับหนูหน่อย
เออนะ นี่ไม่ธรรมดาอ้าวเห็นพี่บอยแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
พี่บอยนี้ต้องเรียกได้ว่าล่าสุดนี่คือหลายๆแมตช์ก็เห็นเขานะคะอยู่ในสนามก็คือได้ลงเตะเป็นตัวจริงบ่อยมาก
อืม อืม
ก็ ฟอร์มการเล่นของเขาก็ดีค่ะ
พูดง่ายๆคือระยะหลังเนี่ยได้รับโอกาสในการลงสนามต่อเนื่องเลยทีเดียวนะเพราะว่าผลงานริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม
ใช่ค่ะ อืม
จังหวะเปิดบอลจังหวะลากกระชากลากเลยนี่แหม
กระชากร่าง
<laughs> สุดยอดจริงๆอ่านะครับก็ต้องให้กำลังใจกับพี่บอยศุภชัยคมศิลป์กันต่อไปนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาติดตามเดอะแรบบิทกันต่อครับ
ใช่ค่ะสุดยอดจริงๆ
กลับมาถึงช่วงสุดท้ายของ The Rabbit กันในสัปดาห์นี้นะครับมีอะไรมาฝากครับ
ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะเดี๋ยวเราจะพา
อืม
ไปชมแมตช์ที่เราไปเยือนสุโขทัยกันค่ะ
โหแมตช์นี้ไม่ธรรมดานะ
ใช่แล
ก่อนเกม้นี่ต้องยอมรับว่าเซียนปากกาเซียนนี่จรดไปที่สุโขทัยเลยทีเดียวนะครับแต่ผลลงเอยหลายท่านคงทราบไปแล้วปากกาหักครับ
ว แต่ อ่า ใช่แล้วค่ะอืม
ปากกาหัก หักแบบไม่ธรรมดาด้วยหักแบบ ป๊อกอ่า
หมึกแตกไหมคะ
กระจายครับ <laughs> ต้องไม่รู้แต่แค่ไหนต้องถามคุณนนท์ดูไปดูกันครับ
ในช่วงแมตช์ไฮไลท์สัปดาห์นี้ครับเราไปเยือนสุโขทัยนะครับ จังหวะนี้ครับจากพันพรสายฟรีคิกเข้ามาครับแม่แต่ว่าบอลเนี่ยมันล้นออกไปครับ แล้วจังหวะของบาโจครับจะแม่ปาดบอลให้ดิยุบบิลัมครับแต่ว่าชาร์จไม่โดนครับหลอดบุญวิดครับบางกอกกล๊าสแล้วจังหวะนี้ฮะกัสมี่ส่งให้ทางแอเรียลแต่ว่าชาร์จไม่โดนเหมือนกันครับแล้วจากพันพรสายลูกนี้ครับใช้ความสามารถเฉพาะตัวลากบอลมาแล้วก็แทงให้แอเรียลครับแอเรียลไม่พลาดครับขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับบางกอกกล๊าส เอฟ ซี แล้วจังหวะนี้ครับก็เป็นประตูชัยให้กับบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ครับสามารถเอาชนะสุโขทัยไปได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทำให้อันดับตารางคะแนนของบางกอกกล๊าสครับขึ้นมาอยู่อันดับที่สามครับและทางด้านบุรีรัมย์ครับต้องอยู่อันดับที่สี่นะครับแต่ว่ายังแข่งไม่จบนะครับเนื่องจากว่า ฝนตกหนักนะครับแข่งต่อไม่ได้
ครับฤดูกาลนี้ของ บี จี เอฟ ซี ของเราก็ยังเหลืออีกสามนัดนะ
ใช่ค่ะ
อ่านัดหลังจากที่พักให้กับทีมชาติแล้วเราจะเจอกับใครครับ
พัทยานั่นเองค่ะในวันที่
อืม
สิบเก้า ตุลาคมนั่นเองค่ะก็
อ่าครับ
มาเชียร์เป็นกำลังใจให้กับ บีจี
อ่า
เอฟ ซี ของเราด้วยนะคะ
นะครับนอกจากมาเชียร์ทีม บี จี เอฟ ซี ของเราแล้วก็มาเชียร์น้องส้มจี๊ดด้วยนะครับจะอยู่หลังประตูนะครับทีมงานของเราก็จะตามไปถ่ายน้องส้มจี๊ดด้วยเช่นกัน
ใช่แล้วค่ะ ไม่ใช่มาเตะบอลใส่หน้าหนูนะคะ
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> ทั้งหมดก็คือ The Rabbit ในสัปดาห์นี้นะครับผมอภินันท์อภิบาลศรีรวมถึงน้องส้มจี๊ดนะครับรวมถึง
ใช่ค่ะ
บี จี ที วี ของเราทีมงานทุกคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ